สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็พบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ กับช่อง LIFE STORY นะคะ ซึ่งหัวข้อที่เราจะมาพูดถึงวันนี้นะคะ ก็คือการทำความสะอาดกล้องนะคะ หลายๆคนนะคะที่อาจจะเพิ่งเข้าวงการของการเล่นกล้อง หรือว่าการถ่ายรูปนะคะ ก็อาจจะมีวิธีการดูแลรักษาที่แตกต่างกันไปเนาะซึ่งวันนี้เราก็จะมาแชร์วิธีการที่เรารักษากล้องในฉบับของ ดี Robert Photo เนาะ
ครับ
ถ้าพูดถึงข้อดีของการรักษากล้องเนาะเดย์คิดว่ายังไงทำไมเราถึงต้องแบบดูแลรักษากล้องให้มันดี ข้อดีของมันคืออะไร
มันก็ต้องจำเป็นแหละ ถ้าเราอยากให้แบบผมก็มีแบบไม่รู้มันแปลได้ดีในไทยแต่แบบในอังกฤษอ่าเราก็พูดว่าแบบถ้าเราดูแลของของก็จะดูแลเรา
อือฮึ
เราก็ต้องดูแลเขาเพราะว่าถ้ามันเป็นแบบผมด้วยที่ถ่ายรูปข้างนอกใช่ไหมมันก็เต็มกับรูเห็นรูไม่ได้แต่ทุกกระดุมก็มีรูทุกอันนี้ก็มีรูทุกอันนี้ก็มีรูแล้วฝุ่นเข้าไปได้เพราะว่าข้างในมันยังก็เป็นอิเล็กทรอนิกส์ เราก็ต้องดูแลมันแล้วมันก็จะโอเค
อืม
ถ้าเราไม่ดูแลมันเราจะเจอปัญหาแบบตัวนี้ก็จะติดใช้ยากหรือตัวนี้จะติดใช้ยากหรือมันจะเข้าไปข้างในแล้วมันจะทำสิ่งอื่นเสีย
อื
มันก็แบบ
ม
อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องทำละ
โอเค ทีนี้เราอยากรู้ว่าขั้นตอนของการดูแลกล้องของเดย์มีอะไรบ้างหลังจากที่อ่าเรากลับมาจากถ่ายรูปแล้วเดย์มีวิธีการดูแลกล้องยังไงคะ
โอเคตอนเรากลับมาแล้วใช่ไหมอ่าสิ่งที่ผมก็จะทำตอนเรากลับมาทุกครั้งก็จะเป็นล้างกล้อง
อืม
ถอดแมมแล้วใส่รูปดีๆในโฟลเดอร์ใน เอส เอส ดี hard drive ทุกสิ่งใช่ไหมนี่ก็เป็นความดูแลกล้องความอื่นแต่วันนี้เราก็จะพูดแต่เรื่อง
การทำความสะอาด
ทำความสะอาดใช่แล้วสมมติว่าเราก็ออกไปข้างนอกสิ่งที่แรกที่เราก็ต้องทำก็ต้องดูสภาพกล้องใช่ไหมแต่ถ้าเราออกมาจากข้างนอกเลนส์ก็จะติดใช่ไหมสิ่งที่เราไม่อยากทำก็เป็นถอดเลนส์เพราะว่าถ้ามันเต็มกับฝุ่นฝุ่นก็จะเข้าไปในเซนเซอร์เราก็อยากล้างกล้องก่อนเราถอดเลนส์ใช่ไหม
อือฮึ อ๋อ
เหมือนกันกับอ่ากับแก้วเลนส์ด้วยถ้ามีฝุ่นแล้วเราก็เช็ดเช็ดเช็ดแล้วมันก็จะตกในแก้วแล้วก็ปิดแก้วไว้แบบนี้แหละ
อืมเออเรามีคำถามคือถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากจะจะถอดเอ่อตัวเลนส์กับตัว body ออกจากกันได้ไหมคือแบบพอมาถึงบ้านแล้วดาวก็แบบอยากจะทำเช็ดเช็ดทำความสะอาดแล้วก็แบบปล่อยไว้เลยแบบนี้จะปลอดภัยก่อนเปล่า
จะพูดว่า หยุดเป็นขี้เกียจแบบนี้แหละใช้สามวินาทีถอดมัน
ทำไม
ดูนับหนึ่งเสร็จแล้ว
เอาก็แบบเผื่อคนที่แบบ
ทำแบบนี้แหละ
เออโอเค สรุปก็คืออย่าขี้เกียจใช่ไหม เพราะว่ากล้องเป็นของเรา
ใช่อย่าขี้เกียจ อย่าขี้เกียจเพราะว่าสามวินาทีทำมันดีตัวนี้หรือบนบนบนเพราะว่ามันมีปัญหาในอนาคตอะไรดีกว่ากัน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ใช่ไหม
โอเค พอคุณกลับมาถึงแล้วคุณจะยังไม่ถอดเลนส์ออกเนาะ เพราะว่าฝุ่นมันจะเข้าไปข้างใน
อืม
อันดับแรกที่คุณจะทำคืออะไร
โอเคเราก็ต้องใช้สมาธิตัวเองแล้วดูมองกับตาใช่ไหมแต่สมมติว่าผมออกไปแล้วมันเป็นแบบวันที่เราไปภูผาบาทแล้วมันเต็มกับฝุ่นแดงใช่ไหม
อืม
ผมก็จะใช้ตัวนี้ที่เป็นแบบอ่าที่เช็ดเช็ดแบบเด็กน้อยใช่ไหมที่ชูเปียก
ทิชชู่เปียกทิชชู่เปียกอืม
ใช่ไม่ต้องมีอะไรข้างในตัวที่แบบสำหรับแบบเด็กน้อยเพราะว่าเรารู้มันจะไม่มีอะไรข้างในนี้
อืม
ที่แบบ จะทำแบบพลาสติกหรืออะไรเสีย แล้วเราก็จะใช้มัน นี่เป็นตัว ปกติและใช้มันแล้ว
ทิชชู่เปียกเนาะ
สิ่งใช่สิ่งที่มันก็จะทำก็จะเป็นเช็ดออกฝุ่นหมดใช่ไหม
อือฮึ
เช็ดออกฝุ่นหมด งานที่เราอยากทำกับกับครั้งที่แรกก็เป็นเช็ดออกฝุ่น ฝุ่นแดงใช่ไหมที่เราเช็ดได้
อ๋อมันเช็ด มันเช็ดหน้าจอได้ด้วยใช่ไหม
เช็ดทุกสิ่งมันจะไม่ออกมาสวยแต่มันเราไม่ได้ทำให้มันออกมาสวยตอนนี้
แล้วแล้วมันเช็ดตรงจอข้างหน้านี้ด้วยหรือเปล่า
อ่าไม่เช็ดแบบนี้อย่าอย่าเปิดแก้วอย่าเปิดเซ็นเซอร์เราก็เช็ดทุกสิ่งแบบนี้ปิดแล้วมันปิดแต่มันก็จะเต็มกับฝุ่นจากทางใช่ไหม
อือฮึ
เราก็ทำแบบนี้แหละ ทำให้มัน ไม่มีฝุ่นทุกสิ่งก็เปียกนิดเดียวเองไม่อยากให้มันเปียกเยอะ ใช่ไหม แล้วถ้าเราต้องทำสองรอบก็ทำสองรอบถ้ามันมีแบบดินหรืออะไรสมมติว่าฝนมันก็ตกแล้วมีดิน
อือฮึ
ก็เราก็ต้องตัดสินตัวนอนแปลว่านี่ก็จะพอถ้ามันไม่พอเราน่าจะต้องใช้แอลกอฮอล์เพราะว่ากับแอลกอฮอล์มันก็แห้งเร็วแห้งแบบในหนึ่งวินาที แต่เราไม่อยากให้กล้องมันเปียกเกินเพราะว่าสมมติว่ามันก็มีดินที่ไม่ได้ออกมาใช่ไหม
อืม
แล้วเราก็เช็ดกับนี่ตลอดมันก็จะทำให้น้ำเข้าไปในในตัวกล้องเราไม่อยากทำแบบนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็เป็นเช็ดเบาๆแล้วรับ
อืม
อ่า
อันนี้เป็นผ้าอันนี้คือผ้าอะไรคะ
ผ้า ใช่ ผ้าไมโครไฟเบอร์แต่ เราก็สิ่งที่ มีเหตุผลมากที่สุดก็เป็นไม่ได้เป็นผ้าที่เราใช้ก็เป็นต้องมีหลายตัวเพราะว่าถ้าเราเช็ดตัวนี้เนี่ยมันก็มีดินดินก็จะเข้าไปในนี้ถ้าเราเช็ดตัวรอบที่สองเราก็ต้องใช้ตัวที่สะอาดใช่ไหม
อืม อืม อันนี้เป็นผ้าผ้าเหมือนกันไหมคะ
อ่าค่าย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 ทุกทุกยี่ห้อก็
ไมโครไฟเบอร์เหมือนกันไหม
ก็แบบไม่ค่อยเดียวกันแต่มันไม่ไม่ค่อยมีปัญหาซื้อจาก มิสเตอร์ ดี ไอ วาย หรืออะไรก็ได้
อืม แต่ถ้าพูดถึงว่าเราควรมีมากกว่าหนึ่งอันถูกไหม
ใช่แล้วรอบที่แรกเราก็เช็ดให้มันแห้งใช่ไหมแล้วถ้ามันยังมีฝุ่นหรืออะไรเราก็เช็ดรอบที่สองหรือคิดว่าโอเคเราก็ต้องใช้แอลกอฮอล์หรือสักอย่างช่วยมันออกแต่สิ่งที่มากที่สุดก็เป็นเราไม่อยากให้ของมันเปียกเกิน
อืม อืม
เราก็อยากเช็ดให้ฝุ่นมันออกเองเราไม่อยากเช็ดให้แบบ น้ำก็จะเข้าไปในกระดุมหรืออะไรแบบนี้ ใช่ไหม เพราะว่าแบบผมพูด ถ้าเราก็จะล้างกระดุมหรืออะไร ถ้าเราเห็นโอ้มันมีอะไรติด เราก็ต้องคิดว่าโอเค เราก็จะใช้แอลกอฮอล์หรือเปล่าเพราะว่าเหตุผลที่เราใช้แอลกอฮอล์มันก็มีข้อดีที่มันแห้งแล้ว แต่มันมีข้อเสียที่เป็นแบบถ้าเราใช้กับพลาสติกเยอะเกินมันก็จะกินพลาสติก
อืม อื
อ่าเราก็ไม่อยากใช้บ่อยแอลกอฮอล์แต่ถ้าแบบหนึ่งกระดุมอ๋อรู้สึกแบบมีอะไรข้างในนอน
ม
เราก็ใช้แอลกอฮอล์ได้เช็ดหรือใช้ตัวนี้หรือแบบแบบอันนี้หรือตัวแปรงฟันหรืออะไรก็ได้ใช่ไหม
อือหือ
ให้มันแบบสะอาดดี แต่ตอนนี้เราก็เห็นโอเค มันไม่เปียก มันไม่มีฝุ่น
อืม
ปกติใช่ไหม แต่สิ่งที่เราก็จะเห็นก็เป็นโอเค แต่แต่จอมันมันไม่ perfect เดี๋ยวเรายังไม่ได้ล้างอ่า แก้วของเลนส์ใช่ไหมทุกคน เราก็เห็นแก้วของเลนส์แบบนี้ โอเค สิ่งที่ผมก็จะทำก็เป็นอันนี้แหละ ผมก็จะเอา อันนี้แปรงจะมีสองตัว
แปรง อืม
ตัวที่หนึ่งก็จะเป็นสำหรับ body ใช่ไหม แล้วผมก็จะไปทุกที่กับมัน ให้ถ้ามันมีอะไรน้อยๆ ให้มันออกแบบนี้
ปัดฝุ่นอีกรอบนึงใช่ไหม
ใช่ แล้วนี่ก็เป็นทางที่เราก็เปิดตัวนี้ได้ เอส ดี card หรืออะไร แล้วเราก็แปลงข้างใน เอส ดี card ได้ใช่ไหม
อืม
แบบนี้ แบบนี้นะ เราไม่อยากใช้ตัวเป่า เพราะว่าสมมติว่ามันก็มีฝุ่นใช่ไหม แล้วเราเป่าบางครั้งเราก็เป่ามันข้างในกล่องได้ นี่ก็เป็นเหตุผลที่เราแบบ ทำมันออกก่อนแบบนี้ใช่ไหม กับกับตัวนี้ แล้วตอนเราเสร็จเราก็พูดว่าโอเค เราก็ต้องล้างจอข้างบน เราก็ใช้ตัวเป่า
อ๋อเป็นช่องมองภาพใช่ไหมอันนี้ช่องมอง
แต่ ใช่แต่ตัวนี้เราก็ต้องให้มันแบบตก แบบนี้
อ๋อก็คือคว่ำคว่ำกล้องลงใช่ไหม
แล้วมันก็จะ มันก็จะตกใช่ไหม แล้วถ้ามันยังสกปรกเราก็เข้าไปกับตัวนี้ได้
อืม
อืม แล้วทุกคนเขาก็ต้องตัดสินใจให้ตัวเองเขาจะล้างยังไง เพราะว่าที่จริงเราก็มีสิ่งแบบนี้ใช่ไหมที่ล้างจอได้
อ๋อ
แต่แบบ fujifilm มันอ่อนแอ ผมก็ใช้แต่ cotton bud แหละ เพราะว่ามันอ่อนแอ ในสมัยก่อนเคยเช็ดกับอะไรก็ได้ แต่ช่วงนี้
ก็ต้องระวังหน่อยอืม
ต้องระวังใช่ ก็ทำแบบนี้เสร็จแล้ว เหมือนกันถ้าตัวนี้ก็ต้องโดนเช็ด เพราะว่ามันเป็นแบบยางใช่ไหม
อืม
แล้วก็เช็ดมันได้ แล้วก็ต้องใช้สมองเห็นอ๋อถ้ามันสะอาดหรืออะไรเราไม่ต้องห่วงไม่ต้องทำ
ใช้ใช้ตาก็พอไหม
อืมไม่ก็ต้องใช้สมองนะ
โอเค ทีนี้พอคุณล้าง
<coughs> โอเค
ตัว body เสร็จแล้วล้างจอเอ่อช่องมองภาพเสร็จแล้ว
จอไม่ไม่ไม่ ผมก็จะพามันไปล้างตัวข้างนอก แล้วสิ่งที่เราก็มีก็มีสองทางใช่ไหม
อือฮึ
บางครั้งเราก็มี เอ็น ดี filter บางครั้งมันก็ไม่มี เอ็น ดี filter ถ้าจะออกไปบ่อย ผมก็พูดว่าแบบใช้ เอ็น ดี filter ดีถ้าทำงาน เพราะว่ามันจะ protect แก้ว
อือฮึ
ใช่ไหมแต่ถ้าเราจะล้างแก้วข้างในเราก็ต้องตั้งใจมากถ้าเราต้องล้างแก้วเราก็อยากแบบคัดเอ็ดดินมันออกมาใช่ไหมถ้าเราไม่ได้ถ้ามันเป็นตัวที่ยังไม่ได้ออกบางครั้งเราก็จะเห็น แบบเม็ดดำๆแล้วเราก็จะเบาเบาเบาแล้วมันไม่ออกเราก็เอาอันนี้แต่
อืม แปรง
ตัวไม่เดียวกันที่ใช้ body ตัวนี้ก็เป็นตัวต้องเป็นตัวสะอาดแบบแบบผ้าแหละเราเราก็ต้องมีตัวสะอาด
แยกแยกกันใช่ไหม
ใช่แล้วเราก็ทำแบบนี้ถึงฝุ่นมันออกใช่ไหมแต่เราก็จะเห็นแบบ รอยตอนเราทำแบบนั้นเราก็ต้องไปเอาที่เช็ดอ่า
ที่เช็ดจอ
ที่เช็ดจอที่จริงมันก็มีสักหนึ่งตัวชื่อว่า Zeiss ที่ดีที่สุดแต่เราหาไม่เจอในอุดร
อืม
แต่เราก็เอาที่เช็ดจอหรือสักอย่างแบบตัวนี้ใช่ไหม แล้วเราก็มีตัวนี้ที่เป็นที่ล้างจอแต่แบบผมพูดถ้าซื้อได้ซื้อตัว Zeiss เพราะว่า Zeiss มันเป็นสำหรับกล้อง แต่ตัวนี้มันทำงานได้แหละ
อืมคุณใช้มาแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหม
ผมไม่ได้มีปัญหาแต่มันไม่ได้เป็นเพื่ออันนี้ผมก็ไม่อยากพูดแบบไปใช้ตัวนี้เพื่อแบบคนใช้แล้วเจอปัญหาใช่ไหม
อืมถ้าใครที่หาได้ก็ก็แนะนำให้เป็นไซส์เหรอยี่ห้อเหรอ
ใช่
ไซส์
Zeiss Zeiss ใช่ Zeiss แบบ
อืม
แบบตัวนี้แหละ แต่มันไม่มีในอุดร Zeiss ตัวนี้แหละ
อืม
Zeiss ตัวนี้แต่เอามันแล้วก็ทำมันเปียกใช่ไหมเราต้องทำวงกลมจากข้างใน เราทำให้วงกลมใหญ่ขึ้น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 เราไม่ต้องห่วงถ้าต้องใช้ cotton bud เยอะกว่าหนึ่งตัวเพราะไม่ต้องใช้ cotton bud เยอะกว่าหนึ่งตัวเพราะมันสะอาดแล้วแต่
ทีนี้เรามีคำถาม ถ้าเราไม่อยากใช้แบบ cotton bud แล้วเราใช้ผ้าที่สะอาดอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ ไม่เพราะว่ามันดูสะอาดสำหรับตาเธอใช่ไหมแต่ข้างในมันก็จะมีเม็ดฝุ่นติดแล้วมันจะทำรอยเพราะว่าปัญหาไม่ได้อยู่กับแก้วมันอยู่กับ coating ถ้าเราทำ coating แบบแบบรอยใน coating มันก็จะทำให้ flare หรืออะไรเข้ามาในรูปแล้วมันจะดูไม่ดีเลย
และนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่หลายๆคนแบบเวลาถ่ายภาพแล้วมันมีจุดๆใช่ไหม
ไม่มีจุดๆก็เป็นเพราะว่าเซนเซอร์เขาสกปรกแล้ว
อ๋อ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวแต่แต่ถ้าอะสมมุติว่าหน้าจอตรงนี้มันมีรอยล่ะ
ใช่
เวลาเราถ่ายภาพออกมามันจะเป็นไหม
ถ้าเราถ่ายภาพแล้วสมมุติว่ามันก็มีแบบอ่า แสงแดดเข้ามามันก็จะ flare แปลกๆหรืออะไร
แต่ไม่ได้เป็นรอยใช่ไหมจะจะเป็นแสง flare แทนอย่างนี้เหรอ
ใช่แต่เราก็แบบ
อื ม
มันจะเป็นสิ่งที่เราไม่อยากเอาละ แล้วตอนเราทำเราก็ใช้มันถ้าเราต้องใช้ cotton bud ห้าหกตัวมันไม่ได้เป็นปัญหาเราทำวงกลมน้อยๆถึงใหญ่ๆแล้วนี่ก็เป็นทางที่คน professional ทำ แบบคนที่สร้างเลนส์นี้นี่ก็เป็น วิธีการที่เขาใช้ล้างมันนี่เป็นวิธีการถูกแหละกับ
อืม
cotton bud เราทิ้งมันไว้ตัวมันไม่ใช้มันบ่อยแต่ตัวนี้มันสะอาดแล้วมันก็ทำเร็ว
อือฮึ
ถ้ามันไม่สะอาดเราน่าจะต้องใช้เวลานานกว่านี้กับเขาใช่ไหมแล้วตอนเราเสร็จก็เป่ามันเอง
อืม
เพื่อมันมีแบบอะไร ตัวขาวๆจาก cotton bud ลุ่นออกเลยแล้วเสร็จ แต่สมมติว่าเราก็มี เอ็น ดี filter ใช่ไหม
อืม
ง่ายมากพอ เอ็น ดี filter เราไม่ก็ไม่ค่อยสนใจ เอ็น ดี filter แบบมันไม่ได้เป็นเหมือนอ่า
เลนส์ที่ติดกับกล้อง
ใช่มันไม่ได้เหมือนเลนส์ใช่ไหม มันไม่ได้มีแบบ coating เดียวกัน แล้วมันไม่ได้เป็นสิ่งที่แบบแบบอ่ามันก็เป็นแก้วเปล่าๆเองแล้วก็ใช้ตัวนี้แหละ
อืม
ตัวที่อ่า
ตัวเช็ดจอ
เช็ดจอใช่
อืม
เช็ดกับตัวนี้หนึ่งตัวที่แบบเปียก แล้วตอนมันเสร็จเราก็มีสองทาง แล้วก็ใช้ตัวนี้ที่เป็นที่เช็ดแว่นตา
อืม เป็น เป็นตัวแห้งเนาะ เป็นผ้าแห้ง
ตัวแห้งใช่ เพราะว่าบางครั้งตัวนี้มันก็จะเลือลอยนิดหน่อยแล้วเราใช้ตัวนี้แล้วรอยก็จะหายไป หรือเราใช้ตัวนี้ได้ที่เป็น lens pen
เขาเรียกอะไร
ชื่อว่า lens pen
Lens pen
แล้วเราก็เช็ดกับตัวนี้ได้นะแบบนี้
ตัวนี้เราก็เห็นคุณเอาออกไปข้างนอกด้วยทุกที่เลยใช่ไหม
ใช่ ตอนเราล้างข้างนอกมันไม่ได้ล้างแบบวิธีการดี แต่บางครั้งเราก็ไม่มีสิ่งที่เราอยากเอาข้างนอก เราก็ต้องใช้สิ่งที่เราเรามีแหละ
อย่างอย่างบางครั้งเราก็แบบมีแบบเผลอไปจับแบบตรงหน้าเลนส์บ้าง แล้วมันก็เป็นรอยนิ้วมือตัวนี้ก็ช่วยได้ใช่ไหม
อืมใช่ ใช่แล้วมันไม่ perfect แล้วก็เช็ดกับตัวนี้แล้วเราเช็ดกับตัวนี้มันไม่ perfect ดีเท่าตอนล้างในบ้านแต่มันจะทำให้เราแบบไปต่อกับงานได้ใช่ไหม
อืมอืมให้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 ทุกคนดูอีกอีก
อืม
มันชื่อว่าอะไรนะ
lens pen แล้ว หนึ่งทางก็จะเป็น
Lens pen
อันนี้
ให้เขาดู เป็นแปรง
ใช่ที่แบบผมพูดบางครั้งเราก็เป่าแล้วมันก็จะมีดินที่ไม่ออกเราก็ใช้แป้งกับเขาได้
อืม อืม อีกด้านหนึ่งมันก็จะเป็นตัวอะไรนะ
ใช่ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวแห้งๆที่เราเช็ดได้แล้วนี่ก็จะให้รอยหายแต่
อ่าโอเค
ถ้ามันมีดินแล้วเราใช้ตัวนี้มันจะไม่ได้ทำให้รอยหายหายมันจะทำให้ ดิน แบบแบบ
เข้าไปในแก้วใช่ไหม
ใช่แล้วมันก็จะทำปัญหากับ coating นี่ก็เป็นเหตุผลที่เราก็ต้องเป่าหรือใช้แปรงหรือใช้ตัว เปียกให้แบบ ดินออกก่อน
สมมุติว่าเราแบบใช้ปากเป่าได้ไหมแบบ อย่างนี้ได้ไหม
ไม่ เพราะว่า ในปากเรามันก็มีหลายสิ่งน้ำลายมันไม่ได้เป็นหนามมันก็มีสิ่งอื่นข้างในที่แบบกิน
น้ำลาย อืม
แบบทำหนึ่งครั้งน่าจะแบบไม่ได้เป็นปัญหาแต่ถ้าเราทำตลอดตลอดแบบใน สมมติว่าเราทำแบบทุกครั้งแล้วในหนึ่งสองสามปีมันก็ขึ้นขึ้นขึ้นแล้วมันก็จะเจอปัญหา
อือฮึ ก็ไม่แนะนำเนาะก็เป็นข้อควรระวัง
ใช่นี่ก็ นี่ก็เป็นเหตุผลด้วยออกไปแล้วก็มองสภาพกล้องแล้วพูดว่าโอ้มันสะอาดแล้วผมก็จะไม่ล้างกล้องไม่เพราะว่าตอนเราอยู่ข้างนอกเกลือจากมือ
อืม
ฝุ่นที่เราเห็นไม่ได้มันก็จะยังมีสิ่งที่เข้าไปแล้วถ้าเราล้างทุกวันที่เราใช้เราก็รู้มันจะแบบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แบบแบบ อ่ หยุดให้ปัญหาเกิดขึ้นใช่ไหม
อืมเพราะว่าก็เห็นอยู่บางคนเขาก็จะแบบมือมือแบบเปียกมากเลยนะแต่บางคนเขาก็มือแห้ง
ใช่ แบบผมแหละใช่
ใช่อย่างเดวิดเขาก็จะแบบมือเปียกตลอดเวลาซึ่งตัวนั้นก็อาจจะเป็นปัจจัยหลักเนาะที่ทำให้กล้องของเราแบบมีเกลืออะไรอย่างนี้ด้วย
อืม แต่คนที่มือแห้งเราก็ไม่รู้เพราะว่าแบบอ่า ผิวที่แห้งที่รุนออกมาก็เข้าไปได้ด้วยมันก็เป็นสิ่งที่เราเห็นกับตาไม่ค่อยได้แต่เราเช็ดออกได้
อือฮึ
โอเคทุกคน เราก็ทำแก้วเสร็จแล้วเราก็ทำจอเล็กๆเสร็จแล้วเราก็เลือกแต่จอใหญ่ๆใช่ไหม
อืม
อ่าสิ่งที่ผมทำกับจอใหญ่ๆก็เป็นแบบล้างข้างหลัง ด้วยเพราะว่าบางครั้งถ้าเราอยู่ข้างนอกเราก็จะใช้มันเปิดใช่ไหม
ฝุ่นก็เข้าไป
อืมอืมผมไม่ได้ทำวันนี้เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ที่จริงมันก็สะอาดผมก็ดึงมันออกจากนี่ทำ
ด้วยใช่
YouTube เองแต่เราก็เอาจอแล้วเราก็ทำแบบผมพูด
เช็ดอ่า
เช็ดกับตัวเช็ดจอแบบแบบที่เราพูดกับ เอ็น ดี filter เราก็ใช้ตัวนี้กับตัวเช็ดจอแล้วก็ใช้ได้เอามันออกแล้วมันจะเปียกแต่มันจะไม่เปียกเยอะ นี่ก็เป็นเหตุผลที่เราต้องใช้เร็วๆเพราะว่ามันจะแห้งเร็ว ก็ทำแบบนี้แล้วเราก็จะเห็นโอ้โอเคแต่ทำทำกับตัวนี้นะ
อืม
แล้วมันก็จะ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะ แล้วตอนผมเสร็จแบบผมก็ใช้ตัวนี้กับโทรศัพท์หรืออะไรให้มันไม่เสียใช่ไหมเพราะว่ามันก็แพง
อือฮึ
ถ้าเราพูดจริงๆแบบซื้อมันแบบสิบตัวร้อยยี่สิบบาทเราก็อยากมีแบบ เราอยากใช้ไปใช่ใช่
ใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้บ้างอืม
อ่าผมน่าจะทำแบบอ่าจอสามกล้องกับตัวนี้ เอ็น ดี filter สามตัวแล้วแบบ iPad หรือหรือ
อือฮึ
iPhone แต่แบบผมพูดเราก็ต้องใช้ตาใช้สมองถ้ามันดูสกปรกเราก็ทิ้งมันใช้ตัวใหม่ใช่ไหม
อืม
แต่เราก็ต้องจำได้ตอนเราใช้ตัวนี้มันจะไม่สกปรกเพราะว่าเราล้างกับอ่าตัวนี้แล้วเราล้างกับตัวนี้แล้วใช่ไหมมันก็จะไม่สกปรกนี่ก็เป็นตัวสุดท้ายสุดท้ายที่เราใช้ละ
ค่ะ อืม
ก็เป็นแบบนี้ แล้วครั้งสุดท้ายสิ่งที่เราก็ทำสุดท้ายก็เป็นอะไรก็เป็น
ถอดเลนส์
เซนเซอร์ใช่
อืม
ถอดเลนส์ เอามันแบบนี้เพราะว่าถ้าเราเอาแบบทางอื่นใช่ไหมฝุ่นมันตกเข้าไปได้
อื
เราก็เอาแบบนี้แล้วเราใช้ตัวนี้เบา
ม
แบบนี้แหละ
ให้ฝุ่นมันออกมาใช่ไหม
ใช่ แล้วถ้าเราเห็นมันก็ยังมีปัญหาใช่ไหมอ๋อขอโทษนะผมก็ เปิดตัวนี้ให้เราก่อน ใช่ไหม แต่ถ้าเราเห็นแบบอ๋อมันยังมีตัวดำๆหรืออะไรข้างใน
อืมอืม
สิ่งที่ผมจะพูดก็เป็นพามันไปร้าน ล้าง
แบบสมมุติแบบเป็นแค่แบบฝุ่นหนึ่งเม็ดอย่างนี้เราแบบเอา cotton bud แบบ
ไม่ไม่เพราะว่า
ออกไม่ได้หรอ
cotton bud มันก็น่าจะทำให้สิ่งอื่นเข้าไปข้างในกับมัน แบบเราก็ซื้ออุปกรณ์ล้างเซ็นเซอร์ได้แล้วถ้ากล้องเธอก็เก่ามากแล้วเธอก็ไม่อยากแบบใช้ตังไปหาคนอื่นก็ทำเองได้แต่ถ้ามันเป็นกล้องที่แบบใหม่กล้องที่เราใช้ตลอดแบบมันก็เป็นสิ่งที่ถ้ามันเป็นปัญหามันก็เป็นปัญหาใหญ่ทำให้คนที่รู้เรื่องทำได้ดีกว่า
เมื่อกี้คุณบอกว่าเราก็สามารถใช้น้ำยาล้างเซ็นเซอร์ได้คุณมีไหม
ไม่ผมไม่ได้
ทำไมคุณถึงไม่ไม่มี
แบบผมพูดหนึ่งถ้าเราทำแบบนี้ทุกวันมันจะไม่เจอปัญหา
คุณไม่เจอปัญหา อ๋อ
สอง แบบถ้าผมทำเองแล้วมันตามปัญหากับเซนเซอร์ผมก็ต้องไปเปลี่ยนเซนเซอร์แต่ถ้าเราพาไป fujifilm แล้ว fujifilm ล้างให้ผมแล้วมันปัญหากับเซนเซอร์เขาก็ต้องรับประกันใช่ไหม
อืม
อืมเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนที่แบบ แบบรู้เรื่องเซนเซอร์ใช่ไหมถ้าผมเจอหนึ่งปัญหาเซนเซอร์ก็เป็นสิ่งที่แพงที่สุดที่อยู่ในกล้องผมก็คิดว่ามันไม่มีมันไม่มีเหตุผลทำเอง
อือฮึ
ดีกว่าพามันไปที่ที่แบบ จะมีรับประกันรู้เรื่องใช้อุปกรณ์ดีแบบเราก็ไม่รู้ด้วยเราก็ซื้อน้ำยาเซนเซอร์มันดีทั้งไหน
อือฮึ
แต่ fujifilm เขาก็จะมีตัวที่เขาใช้กับทุกตัวแหละใช่ไหมหรืออะไรแบบนี้ แล้วเลนส์ก็สุดท้ายแหละเหมือนกันก็ต้องทำทางนี้แล้วเป่าแบบนี้แล้วถ้ามันเป็นตัวแก่ที่เราไม่ได้ถอดนานมันก็จะมีดินเต็มในนี้ด้วยเราก็ล้างเดียวกันใช่ไหมเราก็ใช้ตัวนี้ทำให้มันเปียก
อือฮึ อ๋อ cotton bud ใช่ไหม
ใช่ แต่สิ่งที่มันจะพูดว่าถ้าต้องล้างแก้วข้างใน เหมือนกันถ้าแก้วตัวนี้ก็ต้องล้างไปหา คนที่ทำได้ไม่ทำเอง
คุณกำลังจะบอกว่าไอ้ตัวนี้ที่คุณจะใช้ไม่ได้จะล้างแก้วข้างในใช่ไหม
ไม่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 ล้างแก้วถ้ามันเป็นแก้วข้างใน มันก็จะเห็นชัดมากถ้ามันมีปัญหาถ้ามันเป็นแก้วข้างนอก มันไม่ดีแต่เราก็แบบเห็นมันมันน้อยกว่าแต่ถ้ามันมีแต่หนึ่งปัญหาข้างในเราก็จะเห็นชัดมาก
อืม
แล้วก็นี่ก็เป็นเหตุผลที่ผมพูดว่าถ้ามีปัญหาแก้วข้างในพามันไปไป แบบกลับไป fujifilm หรืออะไรใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าเราไม่ได้ถอดเลนส์นานๆมันมันมันปกติที่มันก็จะเห็นดินหรืออะไรข้างในนี้นิดหน่อย
อือฮึ
เราก็ล้างตัวนี้ได้กับตัวนี้นะตัว ทำให้มันเปียกนิดหน่อยกับที่ล้าง แบบนี้หรือแอลกอฮอล์ก็ได้ถ้ามันเป็นเหล็กใช่ไหมแต่ถ้ามันเป็นแอลกอฮอล์ยาใช้มันกับ
อืม
ตัวที่มียางใช่ไหมที่มีแบบ ที่ปิดฝนหรืออะไรเพราะว่าแอลกอฮอล์มันก็จะกินมัน ทำแบบนี้นะ
อันนี้ไม่มันไม่ใช่แอลกอฮอล์ใช่ไหมอันนี้มันเป็นแค่แบบตัวทำความสะอาดหน้าจอปกติ
ไม่ ใช่มันเป็นอะไรที่เข้าใส่ในนี้เองแต่มันอยู่ในแก้วเราแบบตอนเสร็จ
อื ม
เบามัน เสร็จแล้ว ก็ใช้มันแบบนี้นะ แล้วตอนเราเสร็จถ้ามันมีรอยมือเราหรืออะไรเราก็เช็ดมันอีกหนึ่งรอบกับกับผ้าเช็ดที่แบบสะอาดที่สุดใช่ไหม
อือฮึ
แล้วเรารู้โอเคผ้าเช็ดตัวนี้ก็เป็นสำหรับตอนมันเสร็จเอง ลบรอยมือหรืออะไรแล้วเราก็ทำแบบนี้ได้
หลังจากนั้นเราก็เก็บได้เลยใช่ไหม
แล้วเก็บเก็บไว้ใช่ แล้วเรารู้เพราะว่าถ้าเราทำตอนเรากลับบ้าน เรารู้ทุกสิ่งที่อยู่ข้างหลังเราเราหยิบไปใช้ได้
โอเค
ใช่ไหมถ้าเราหล่อถ้าเราใส่มันเข้าไปในนั้นแล้วมันสกปรกหนึ่งวันจะมาแล้วเราก็จะพูดว่าอ๋อเราไม่ได้ใช้เลนส์ตัวนี้นานมาแล้วเราหยิบมันออกแล้วมันสกปรกเราต้องใช้แบบยี่สิบนาทีทำมันสะอาดไม่ทำมันตอนกลับบ้านแล้วเรารู้ตอนเราเก็บมันทุกสิ่งพร้อมสำหรับงานตอนเราดึงออกไหม
อือฮึ
เหมือนกันกับ เอส ดี card ไม่รอถอดมันวันที่เรากลับมาแล้วลบมันแล้วเอามันกลับเข้าไปในกล้องแล้วเราก็รู้ถ้าเราใช้ เอส ดี card ตัวนี้ทุกตัวก็พร้อมสำหรับงาน ใช่
โอเคและนี่ก็เป็นทั้งหมดเนาะของเราที่อยากจะเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รู้กันในวันนี้เนาะ
ใช่แต่ผมอยากให้เพื่อนๆก็รู้ด้วยแบบวิธีการที่ผมสอนเขาวันนี้มันมีประโยชน์ถ้าเราทำทุกวันตอนเรากลับมา
อ่า อ่า
ถ้ามันแบบสกปรกเราเจอปัญหาแล้วสิ่งที่ดีที่สุดก็เป็นหาคนที่รู้เรื่องเยอะกว่าดีตัวทำตัวเอง นี่ก็เป็นทำให้มันแบบแบบหยุดเกิดขึ้นในอนาคตใช่ไหมแต่เราไม่รู้แบบบางครั้งถ้าเรามีงานที่อยู่ในดินหรือนี่หรือนู่น มันก็เจอปัญหากับความสกปรกได้จริง แล้วเราก็ต้องหาวิธีการแบบคนที่รู้เรื่องแหละเพราะว่า บางครั้งเราไม่ได้คิดอะไรเลยก็เช็ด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 แต่สิ่งที่คนไม่รู้ก็เป็นทุกครั้งที่เขาเช็ดน้ำก็เข้าไปน้ำก็เข้าไป
อือฮึ
ใช่ไหมไม่เราก็ต้องแบบทำเบาๆหนึ่งสองครั้งถ้ามันยังไม่ออกไปหาคนที่รู้เรื่องแหละแบบนี้แหละ ก็ต้องดูทุกครั้งเพราะว่า เราก็มีปัญหากับ เอ็กซ์ โฟร์ สาม ด้วยใช่ไหมที่แบบตัวนี้มันแข็งแข็งแล้วเราก็ต้องล้างออกล้างออกใช่ไหมแล้วผมก็ทำได้เพราะว่าผมชินกับกล้องแต่บางคนเขาน่าจะให้คนอื่นแบบต้องล้างออกแต่ถ้าเราแบบล้างทุกวันทุกวันมันจะไม่เจอปัญหาโอ้หรือเจอปัญหาแบบนี้น้อยมากที่สุดแหละ
อืม เพราะว่าที่ผ่านมาถ้าเราสังเกตคุณเดนะคะเขาก็จะทุกครั้งที่กลับมาเขาก็จะล้างกล้องจัดการกล้องทุกครั้งต่อให้อาทิตย์นั้นเขาออกไปทุกวันเขาก็จะล้างกล้องทุกวัน
ทำทุกวัน
และนี่ก็คือ เขาก็จะเจอปัญหา เขาก็แทบจะไม่เจอปัญหาเลยเนาะ
น้อย ไม่ได้แต่แบบปัญหาผมก็ถ่ายรูปประมาณสิบปีแล้วปัญหาที่ผมเจอกับกล้องมันเป็นสิ่งที่อยู่กับกับกล้องสองครั้งเอง
คือ
ที่เราเจอปัญหาก็เป็นปัญหาที่หนึ่งที่ผมเจอก็เป็นจอ เอ็กซ์ โปร สามแต่นี่เป็นเรื่องปกติกับ
อืม
เอ็กซ์ โปร สาม ทุก เอ็กซ์ โปร สาม มีปัญหานี้มันไม่ได้อยู่กับความใช้ของผม
อืม
แล้วปัญหาที่สองก็เป็นกับจอเล็กๆของ xt ห้า แล้วเหมือนกันมันก็อยู่กับ xt ห้า นี่แหละใช่ไหมมันไม่ได้อยู่กับความดูแลของเราออกจากน้องผมก็มีในสิบปีนี้มี
มีสองอย่าง
สาม สามสิบกล้องหลายตัวไม่เคยมีเจอปัญหาเพราะว่าผมดูแลมันแล้วผมใช้มันยากด้วยผมไม่ได้ให้เขาชีวิตง่ายๆพาเขาทุกที่
อืม
แบบไม่เคยพูดว่าโอ้จะไม่ทำเพราะว่ากล้องก็จะพังเลยนี่นู่นแล้วก็ไปใช้กล้องเป็นแบบแบบอุปกรณ์ทำงานละใช่
โอเค วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ
ใช่แต่
ก็
แบบผมพูดด้วย ผมก็ใช้ตัวนี้เพราะว่าผมใช้บ่อยแล้วผมเจอในอุดรแล้วผมตัวเองไม่ได้เห็นปัญหากับมัน
อือฮะ
แต่มันไม่ได้เป็นสำหรับกล้อง
อืม
ผมก็บอกทุกคนอื่นไปใช้ไม่ได้
อืม
ถ้าอยากใช้ก็ไปซื้อของของ Zeiss
อืม ที่สำหรับกล้อง
ที่เป็นสำหรับกล้องใช่
โอเค ก็น่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ